ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้พามาชม ไก่หนุ่มนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น เหลือเจ้าแจ้นี่แหละฮะ เพราะว่ามันถ่ายขนแล้วก็ส่วนมากคนจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นไก่แจ้นะครับ คนจะไม่ค่อยชอบนะครับ ที่มันยัง ไอ้นี่อยู่นะครับ มันเป็นไก่แจ้ ถ้าบางคนนะครับ ชอบไก่แบบนี้นะครับ เป็น เขาเรียกว่า เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ที่ชอบไก่หงอนแจ้ๆหงอนบานๆชบาชบานะครับเนี่ยฮะใหญ่ๆนะครับ ถ้าหลายๆซุ้มเขาก็จะส่วนมากเขาก็จะไปตกแต่งพันธุกรรมนะครับ ไปตกแต่งหน้าตาให้หล่อขึ้นนะครับ ไปตกแต่งยังไงผม ไม่กล้าทำนะครับ เห็นเขาตกแต่งกันอยู่นะครับ แต่ผมก็ไม่กล้าทำก็เลยปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ตั้ง จนโตขนาดนี้นะครับตอนนี้เจ้าแจ้ก็จะเริ่มมีอายุแล้วนะครับ สังเกตที่ เดือยตอเดือยเขานะครับ ก็เริ่มยาวแล้วนะครับ ก็จะเป็น10 เดือนแล้วนะครับสำหรับเจ้าแจ้นะครับ10 เดือนแล้ว นะครับถ่ายขนชุดนี้ก็คือ พร้อมที่จะเลี้ยงแล้วนะครับ เลี้ยงชนแล้วนะครับ สำหรับเจ้าแจ้นะครับนี่ฮะ เจ้าแจ้ ก็ ตอนนี้ก็ขนก็กำลังจะสุดหมดนะครับ มีปีกมีหาง มีปีกมีหางนะครับ หางก็ออกมาก็เป็น เหลือเท่านี้นะครับ นะฮะตอเดือยตอเดือยดูตอเดือยนะครับตอเดือยก็ยาวแล้วนะครับ ก็เริ่มที่จะมีอายุ นะครับพม่าต้องรอแบบนี้นะครับ รอมีอายุหน่อย ทีนี้เราก็เริ่มที่จะซ้อมแข็ง นะครับนี่ฮะก็คึกจัดเลยนะครับ คึกจัดเลย สำหรับพี่แจ้ นะครับ โอ้ย นี่ฮะ ก็ไอตัว นั้นก็ยิ่งใจดุนะครับไอ ทองคูณนี่ใจดุนะครับไอ้นี่ กระโดดใส่อย่างเดียวนะครับ ขนาดแยกกรงไกลอยู่นะฮะ กลัวมันวิ่งใส่กันก็แยกกรงประมาณนี้นะครับ ก็ ทองคูณใจมันจะร้อนนิดนึงนะครับ ส่วนพี่แจ้ก็ คุยเขี่ยตามธรรมชาตินะครับนี่ครับสำหรับใครที่ชอบไก่แปลกๆนะครับ เป็นความสวยงามเฉพาะด้านนะครับ เป็นแจ้ๆอะไรนะ ข้างล่างจะใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรมันไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาอะไรมันนะครับ ก็คือเดิมๆนะครับ เนี่ยฮะก็ รอขนปีกสุดแล้ว ก็น่าจะเริ่มที่จะออกกำลังกายนะครับ เริ่มที่จะต่อยมวยได้นะครับ นะฮะ อาจจะเริ่มที่จะต่อย ได้นะครับต่อเดือยก็น่าจะได้แล้วครับลูกอายุพอดีเลยนะครับ10 เดือน 11 เดือนนะครับ นะฮะแจ้ท่านใดที่สนใจนะครับ นำไปปล่อยผสมพันธุ์ชอบแบบแจ้ๆก็ บอกผมได้นะครับทักหาผมได้นะครับ ก็ยินดี แบ่งสายพันธุ์นะครับ สำหรับเจ้าแจ้นะครับเป็นหลานแสนกลนะครับ เป็นหลานแท้ๆแสนกลนะครับแสนกลแดงหล่อมหานครนะครับนี่ฮะ ออกแดงๆนะครับ อุ้ยยาวแล้วยาวมากแล้วนะครับคลิปนี้โอเคครับคลิปนี้ยาวมากแล้วนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ